กราบสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมชายพีนะครับผม นี่วันนี้นะครับชายพีมี Honda Jazz นะครับผม 1.5 ตัว V นะครับ เป็นรถปี 2012 นะครับผมคันนี้นะครับราคานะครับ 309,000 เท่านั้นนะครับผมนี่ใครที่กำลังมองหาแจ๊สไว้ใช้งานอยู่นะครับผมคันนี้ผมอยากจะแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ บอกเลยสภาพสวยกริบมากนะครับผมคันนี้นะครับผมนะ นี่ถึงจะเป็นแจ๊สปี 12 นะครับ แต่ผมบอกเลยสภาพสวยเกรด A แน่นอนครับคันนี้นะครับผม ก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมนะไปครับเดี๋ยวไปรับชมตัวรถกันครับผม นี่ครับผมโคมไฟมัลตินะครับดูครับ โคมไฟสวยใสๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะสภาพดีมากนะครับผมโคมไฟ อาจจะมีเหลืองบ้างนิดหน่อยครับผมนะตัวนี้นะครับนี่ แต่สภาพดูครับดูหน้าเลนเขานะครับผม นี่สวยนะครับ สภาพดีนะครับผม หลอดไฟทุกดวงติดครบนะครับ นี่กันชนหน้าสีน้ำเงินนะครับผมนะเหลี่ยมสันคมๆสวยๆอย่างนี้เลย สภาพดีมากครับผมตัวนี้ นี่ครับผมหน้ากระจังนะครับ ตัวโลโก้จะเป็นโครเมียมนะครับผมนะแต่ตัวรังผึ้งจะเป็นสีดำนะครับ เป็นเนื้อพลาสติกสีดำอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ไม่มีรอยแตกรอยหักนะครับผมนะสภาพดีอยู่ครับ สวยครับผมช่องลมด้านล่างครับผมไม่มีซี่ไหนฉีกขาดนะครับ นี่สวยเลย สภาพดีครับ ฝากระโปรงนะครับผมนะดูเหลี่ยมสันฝากระโปรงครับ สวยนะครับผมเหลี่ยมสันคมๆนูนๆนี่ครับผม ชัดๆอย่างนี้เลยบอดี้สวยครับ นี่เป็นชนหน้าด้านซ้ายครับผม นี่ครับ สวยนะครับผมสีเสมอกันหมดนะครับ นี่สีตัวบังโคลนกับตัวกันชนนะครับผมช่องไฟต่างๆนะครับ แนบชิดสนิทนะครับผมนี่ดูเลนไฟหน้าครับ นี่ครับ โคมไฟใสๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมปรับแสงให้นะครับ นี่ครับ โคมไฟสภาพดีมากๆนะครับทีนี้ รถไม่ช้ำเลยครับผม ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนหนักมาด้วยนะครับนะคันนี้นี่ตรวจสอบประวัติได้เลยนะครับ บังโคลนหน้าครับผมดูสวยๆเลยเหลี่ยมสันคมๆอย่างนี้เลยครับผม รถสีน้ำเงิน นะครับผมนะนี่ รถสีน้ำเงินสีนะครับฉ่ำๆเลยครับผมสีไม่ซีดนะผมนะตัวนี้ นี่บังโคลนหน้าด้านขวาครับผมดูครับ เหลี่ยมสันขอบล้อสวยๆเลยนะครับนะกับตัวกันชนกับตัวบังโคลนนี่นะครับผมดูครับ สวยเลยครับผมสภาพดีมากครับผมไฟมุมบังโคลนทุกอย่างติดครบนะครับ นี่โคมไฟใสๆอย่างนี้เลยรอยแตกรอยงาไม่มีนะครับผมนะ ดูล้อแม็กครับผม ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับผมตัวนี้ ผมไม่ชมซีรีส์ยางนะครับ นี่ครับ 185/60 R15 ครับผม ล้อแม็กสภาพดีอยู่นะครับอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนิดหน่อยครับผมตัวนี้นะครับไอ้รอยครูดนะผมไม่ใช่รอยขีดข่วนขออภัยครับผม จะมีรอยครูดบ้างนิดหน่อยครับผมตามอายุการใช้งานนะครับ นี่แต่สภาพโดยรวมสวยมากครับผมคันนี้ เดี๋ยวผมหาปียางให้นะครับ นี่คันนี้ยางปี21นะครับผม ยางปี21ดอกยางครับผมยังเหลืออยู่นะครับนี่ ยังได้อยู่ครับผมซุ้มล้อด้านในครับผม สวยเดิมหมดนะครับช่วงล่างแท้เดิมหมด นี่อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ขับเข้ามาในร้านก็เอามาถ่ายคลิปนี่ก็เหยียบน้ำเข้ามาแล้วครับผม แต่ล้างทำความสะอาดสปาชุดใหญ่ผมบอกเลยสวยครับผมคันนี้ ให้ดูองค์ประกอบสีสันภายนอกนะครับดูครับ รถสวยครับผม เหลือแค่ล้างฝุ่นทำความสะอาดสปาอีกรอบนึงสวยเลยครับผมคันนี้ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่สภาพดีเลยตัวนี้ครับ พลาสติกใหม่ๆดำๆอยู่นะครับฐานกระจกสีดำ สวยครับผม บันไดด้านขวานะครับตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตบันไดนะครับ นี่หน้าชิดสนิทหมดนะครับผม เดี๋ยวผมไปชมด้านข้าง นี่ครับ สวยเลยตัวนี้ไม่มีฉีกหรือก็แตกนะครับผม ขอบยางทุกอย่างอยู่ครบนะครับสวยเดิม อันนี้เป็นสเกิร์ตตกแต่งนะครับผมนะตัวนี้ มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับผมคิ้วยางขอบกระจกดำๆอย่างนี้เลยนะครับ เสากระจกกันทรงกันสาดมีมาให้ครบครับผมนี่ผมผู้ชมภายในนะครับ นี่ครับผมคันนี้เบาะผ้ามาจากโรงงานเลยนะครับแท้เดิมหมดนะครับผม นี่สภาพเบาะสีสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับผม นี่สภาพเบาะดีนะผมนะไม่ฉีกไม่ขาดนะครับนี่ปีกเบาะอันนี้ยังแน่นๆอยู่เลยนะครับผม นี่ครับ เบาะผู้โดยสารนะครับผม นี่ครับผมเบาะไม่สกปรกนะครับไม่ช้ำเลยตัวนี้ครับผม ฐานเบาะดำๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่รถปี12ราคา 309,000 เท่านั้นนะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมไปชมเลขไมล์นะครับ นี่สภาพพวงมาลัยเขานะครับผมดู สภาพดีนะครับ รอยถลอกฉีกขาดนะครับนะตัวนี้นี่ครับผมดู สวยๆเลยอย่างนี้ครับ ไม่ช้ำเลยครับผม สภาพพวงมาลัยดีอยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมเลขไมล์นะครับผม เครื่องเดิมเงียบๆครับผม สตาร์ทติดง่ายเลย เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 187,229 กิโลเท่านั้นนะครับรถปี 12 นะครับผมนะเลขไมล์ไม่ข้าม130,000ไม่ข้าม200,000นะครับผมนี่ สวยเลยครับผมคันนี้นะครับ นี่ หน้าจอวิทยุซีดีนะครับ สวยๆเลยสภาพดีมากครับผม แอร์อนาล็อกนะครับผมนะดูหัวเกียร์ไอหัวแอร์ต่างๆครับผม แอร์ใช้งานได้ปกตินะครับผมระบบเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติหมดนะครับผมตัวนี้นะ นี่คอนโซลหน้าใหม่ๆดำๆสวยๆอย่างนี้เลย คราบกาวคราบเหลือง คราบด่างไม่มีเลยนะครับผมนะรอยขาตั้งกล้องไม่มีครับผม สภาพดีจริงๆครับผมคันนี้ คอนโซลหน้าใหม่ๆดำๆนี่แข่งตัวนี้ครับผมยิ่งใหม่เลยสวยมากครับ นี่เกียร์ออโต้ดูแผงเกียร์ครับผม แผงเกียร์หัวเกียร์ต่างๆนะครับที่วางแก้วนงแก้วน้ำช่องต่างๆสวยๆครับผม สภาพดีหมดนะครับตัวนี้ เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่หลุด คอนโซลกลางครับผมต่างๆสวยครับผมรถสภาพดีอยู่ครับ รถไม่ช้ำเลย นี่ ภายในห้องโดยสารนะผมสะอาดนะครับ ผ่านการดูแลบำรุงรักษามาดีนะครับผมรถคันนี้ รถไม่ช้ำเลย งบ 309,000 บาทครับผมได้แจ๊สไปใช้งานเลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปชมฝ้าเพดานครับ นี่ครับ นี่รอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผมนะสวยๆครับ นี่ยางกระดูกงูขอบประตูนะครับผมดู ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเลยดำๆอย่างนี้เลยนะครับผม ขอบบันไดเสาในเสากลางผมอาจจะมีรอยบุบบ้างนิดหน่อยนะครับผม อย่าไปซีเรียสครับตัวนี้ นี่ดูระบบโครงสร้างกันบ้างครับ นี่ครับผมหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยนะครับผมนี่ตรวจสอบได้เลยนะครับนี่ หัวใสๆอย่างนี้เลยครับผมรอยแกะรอยขันไม่มีนะครับ นี่ครับผม บอดี้ต่างๆนะครับผมนะสวยเดิมหมดนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขันนะครับผมนี่ชัดเจนเลย สวยๆครับ นี่ เดี๋ยวมาชมเม็ดอาร์คสักหน่อยก็ได้ไหนๆก็มีรอยเปิดอยู่แล้วนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมหมดนะครับผมตัวนี้นะครับ เอาแสง นี่ครับ สวยเดิมจริงครับผมคันนี้ตรวจสอบประวัติเช็คประวัติได้เลยนะครับผมนะแจ๊สคันนี้นะครับ การันตีเลยครับผมรถสวยเกรด A คุณภาพนะครับผม เรามั่นใจแน่นอนครับผมรถที่รับคัดสรรเข้ามาแต่ละคันนะครับผม สวยๆเลยแผงประตูใหม่ๆดำๆครับผมตัวนี้ นี่รอยแตกรอยฉีกขาดไม่มีนะครับผมนะ สวยหมดครับผม ประตูหน้าประตูหลังเหลี่ยมสันคมๆสีสวยๆ เบาะหลังอันนี้ผมพับลงไปแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้นะครับ นี่ สภาพเบาะครับดูเบาะผู้โดยสาร นี่ครับสภาพดีมากครับผม นี่อีกข้างหนึ่ง ผมไม่ได้เอาขึ้น <laughs> เดี๋ยวมาขึ้นให้นะครับ นี่ครับผม ขออภัยครับ จะได้เห็นชัดๆสวยๆเลยสภาพห้องผู้โดยสารสะอาดครับผมใช้งานต่อได้ยาวๆเลยได้ไปไม่ต้องไปซ่อมไปทำอะไรเลยนะครับผมนะตัวนี้ นี่ขอบบงโคนด้านในครับผม นี่แผงประตู สวยๆใหม่ๆดำๆล็อกดงล็อกเด็กมีมาให้ครบหมด ล้อแม็กสวยเดิมโรงงาน ดิสเบรก4ล้อครับผมนะตัว V ตัวนี้นะครับนี่ขอบบงโคนหลังขวา รอยบุบรอยเล็กยิ้มไม่มีนะครับผมเหลี่ยมสันคมๆสวยๆกันชนหลังเซ็นเซอร์4จุดนะครับผมตัวนี้ สวยๆเลยครับผมสภาพดีมากครับ ใครที่กำลังมองหาแจ๊สไว้ใช้งานนะครับสนใจคันนี้นะครับโทรหาพี่ได้เลยเบอร์ 092 783 6442 นะครับหรือจะเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับ นี่ครับผมเลนไฟด้านขวานะครับผมโคมไฟใสๆอย่างนี้เลยดูครับ นี่ สภาพดีอยู่นะครับผมนะตัวนี้ รอยแตกรายงานนี่ครับยังไม่มีเลยนะครับผมนี่ให้ชมชัดๆครับผม สภาพสวยครับกระจกบังลมหลังพร้อมไล่ฝ้านะครับผม คิ้วฝาท้ายเป็นสีดำนะครับตัวนี้ดำเงานะ เหลี่ยมสันขอบฝาท้ายต่างๆครับผมสวยครบหมดนะครับ เซ็นเซอร์หลัง4จุดกันชนหลังคมๆอย่างนี้เลย สภาพภายในครับผมห้องผู้โดยสารในห้องขนเก็บสัมภาระนะครับ นี่ดูครับผม แผงปิดด้านในนะครับผมนะดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลย กำมะหยี่ไม่มีตรงไหนฉีกขาดนะครับผม นี่พลาสติกปิดแผงท้ายครับผมนี่สภาพดีอยู่ครับ นี่อาจจะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะครับรถปี 12 นะครับผม แต่ได้สภาพนี้ผมบอกเลยว่าสวยคุ้มแน่นอนครับผมเกรด A ครับ นี่ครับ มันก็ลงแมกกาไลท์ต่างๆฝ้าปิด เพดาน สวยๆครับผม สภาพดีนะครับนี่ หัวนงหัวน็อตไม่เคยมีรอยแกะรอยขันนะครับผมน็อตยึดฝาท้ายนะครับ นี่ครับ หัวน็อตใสๆเลย นี่ครับ รอยซีลต่างๆเม็ดไอซ์ต่างๆครับผมสวยเดิมหมดนะครับ โช้คค้ำฝาท้ายครับผมตัวนี้โช้คไม่ตายนะครับผมนะโช้คใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่มีเสียงดังเลย แผงปิดฝาท้าย สวยๆอย่างนี้เลยครับผม รอยขูดรอยถลอกแทบจะไม่มีเลยนะครับผมดำๆใหม่ๆเลยครับ ฝาท้ายสวยเดิมหมดนะครับผมนะตัวนี้ แท้เดิมแน่นอนครับ นี่ครับผม รอยเม็ดอาร์คขอบฝาท้ายด้านในนะครับ นี่สวยเดิมหมดครับผม รอยตะเข็บรอยซีลต่างๆ นี่มั่นใจได้เลยรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะครับผมคันนี้นะครับ เลนไฟท้ายสวยๆครับผมโคมไฟใสๆอย่างนี้เลย นี่ขอบบังโคลน เหลี่ยมสันบังโคลนถึงประตูหน้านู่นเลยครับนะนี่ไล่มาเลยรอยบุบรอย ลักยิ้มไม่มีเลยนะครับผม ล้อแม็กสวยเดิมหมดนะครับ บันไดด้านซ้ายครับผมนี่ เป็นตัวสเกิร์ตตกแต่งนะครับผม สภาพดีมากครับตัวนี้ เบาะผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับผมแผงประตูต่างๆสวยหมดนะครับ ผมบอกเลยได้คันนี้ไปนะครับผมนะใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมนะ งบ 309,000 บาทครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้ด้วยนะครับผมคันนี้ นี่สภาพสวยๆเลย ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับคันนี้ ติดขัดตรงไหนโทรมาแจ้งโทรมาคุยกันเลยนะโทรมาปรึกษากันได้เลยนะครับ นี่หัวน็อตต่างๆรอยแกะรอยขันไม่มีนะครับสีเสา กลางด้านในครับผมเดิมๆสวยๆครับ นี่รอยต่อของสีไม่มีนะครับแผ่นพงแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบเลยนี่ครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ สครับเพจบันไดเป็นโครเมียมนะครับปั๊มตา ตัวแจ๊สอย่างนี้เลยครับผมตัวสอนแจ๊ส แผงประตูใหม่ๆดำๆสวยๆหมด นี่เสากระจกหน้าตัวล่างครับผม นี่สวยเลย ไม่มีรอยตัดรอยทำสีมาแน่นอนครับผมนะ การันตีคุณภาพมั่นใจได้เลยนะครับผม สี เงาเงาสดสดฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ สภาพดีหมดนะครับผมขอบยางกระจกหน้าครับผม แผงจิ้งหรีดนะครับผมดู สภาพดีหมดนะครับคันนี้นะครับ สนใจคันนี้นะครับโทรหาพี่ได้เลยนะครับเบอร์ 0927836442 นะครับหรือจะเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยร้านสนุกคาตั้งอยู่ถนนร่มเกล้านะครับผมเปิดทุกวันนะครับ9 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับผมนะคันนี้ครับผม นี่เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อครับผมไป มาครับเดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC แท้ๆเดิมๆของตัวของ Honda เลยนะครับผมนะคันนี้นะครับ นี่ขนาด 1,500 ซีซีนะครับผม ห้องเครื่องแห้งๆเอี่ยมๆอย่างนี้เลยครับผม คราบเยิ้มของน้ำมันเครื่องไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่ ทุกอย่างสวยเดิมหมดนะครับผมสวยๆเลยหม้อกงหม้อกรอง นี่ดำๆใหม่ๆนี่เลยครับใหญ่ๆนะครับห้องเครื่องสะอาดนะครับเนียนตาเลยคันนี้ครับผม รถปี 12 นะครับนี่เก็บสภาพแบบนี้มาได้ไงครับผมสวยมากนะครับผมนะคันนี้ครับ นี่หัวนงหัวน็อตด้านในซับใน บังโคลนต่างๆสวยเดิมหมด นี่ครับผมหัวน็อตฝากระโปรงหน้ารอยขันรอยแกะไม่มีเลย สวยมากครับผมขายึดไฟนงไฟหน้าด้านในนะครับผม นี่เดิมๆสนิทเลยนะครับสวยๆอย่างนี้เลย คันว่าน้ำบนกลางครับผมดูหัวน็อตครับ นี่ไม่มีรอยแกะเลยครับผมนะ ผมบอกเลยสวยเกรด A มากคันนี้นะครับผมแจ๊สคันนี้นะครับ เครื่องนิ่งๆเงียบๆสตาร์ทติดง่ายครับผม หม้อนงหม้อน้ำสวยเดิมหมดดูครับ นี่ เพิ่มแสงให้เลยครับผมจะได้เห็นชัดๆนะ ท่อยางต่างๆนะครับผม นี่เดิมๆใหม่ๆนะครับผมท่อยางนุ่มๆอย่างนี้เลย นี่กรล็อกฝากระโปรงหน้าครับผมรอยสะเก็ดหินเนี่ยรอยขออภัยครับผมคราบสนิมไม่มีขึ้นเลยนะครับ นี่คานหม้อน้ำบนกลางครับผมรอยเม็ดอาร์คนะครับผมนะสวยเดิมหมดนะครับ ทุกจุดนะครับ ขนาดหัวน็อตยังไม่มีรอยขันเลยนะครับผมนะตัวนี้ ไม่เคยผ่านการทำสีมาแน่นอนนะครับผม นี่สวยเดิมหมดนะครับ นี่ห้องเครื่องเอี่ยมแห้งๆครับผมดู ดูครับ ผมบอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวได้เลยครับผมสวยๆไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปแต่งเติมตรงไหนเลย หรือว่าจะเอาไปจัดทรงลงแม็กสวยๆนิดนึงสไตล์วัยรุ่นนะครับผมนะ ก็ได้เหมือนกันครับผม ผมบอกเลยสวยนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะเลยนะครับ การันตีคุณภาพให้เลยครับผมแจ๊สคันนี้นะครับผมราคา 309,000 เท่านั้นนะครับผมคันนี้นะครับ นี่หัวน็อตรอยขันรอยแกะไม่มี ฉนวนกันความร้อนฝากระโปรงหน้าทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผมนี่ สวยเดิมทุกจุดนะครับ ฉลากคำตรงคำเตือนอยู่ครบทุกตัวนะครับ ไม่มีตรงไหนชำรุดสูญหายเลยนะครับผมกับ Honda Jazz คันนี้นะครับ นี่สนใจนะครับผมนะโทรได้เลยครับผม 0927836442 นะครับหรือจะเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านก่อนได้นะครับผมนี่ นี่ครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยออกรถได้ทุกอาชีพนะครับลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะครับผมเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม นี่แอดไลน์เบอร์ด้านล่างที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับผมนะนี่แอดไลน์เบอร์พีมาได้เลยครับ นี่ขอรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งรูปถ่ายเพิ่มเติมตรงไหนนะครับผมแจ้งมาได้เลยนะครับ จะปรึกษาไฟแนนซ์ไหนติดขัดอะไรออกรถได้ไหมนะครับผมโทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการนะครับผม นี่ ปรึกษาฟรีแน่นอนครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมน่าจะครบทุกจุดแล้วนะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีนิดนึงนะครับผมนะ นี่ ส่วนคลิปหน้าจะมีรถไหนคันไหนสวยๆมาลงรับชมอีกนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ